กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศ ยามสวยๆมื้อนี้ก็ลงมาให้มานา มากับหลานหลานพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง น้องบิ๊กบูมาสบายดีปะลุงได้ไหม นี่ลุงสึกมาสับ
อ๋อบิ๊กบูมบ่ได้นุ่งเสื้อเลย
สบายดีปะลุง
มื้อนี้ก็เฮาสิมาเอาแมงมื้อนี้ฮะ
หมักตาล
น้องตาล
แม่
โอ้
เอาจะมาเอาหมักตาล
เอาเชือกไปให้ลุงไหม
ยังไม่เอาได้อยู่อะ
มื้อนี้เฮาก็มาเอาบักตาลพี่น้องเอ้ย
คือบาตาแดงของนะจ๊ะ
ครับ พอน้องบิวเนี่ย ตาลกระดกดกพี่น้องเอ้ยหลายคักเลย
แพ้พี่แพ้
เราใช้เชือกหยอดเอาเนาะ โอ้
สบายดีพี่น้อง
ต้นอยู่แค้นทางอะก็มีอยู่แต่มันบ่หลายต่อต้น
ตามกันพี่น้องเลย
ไต่ขึ้นไปตามอันนี้แหละบันไดที่เราเห็ดตอกไว้นี่ อย่าบอกเด้อบิ๊กบูม
ว่าขึ้นต้นนั้นระวังมันตกใส่กันเด้อ
โอ้หมากมันกระดกอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย หักจักแก่สิอ่อนดอก บ่ฮู้คือกัน นี่ โอ้ ต้นน่ะก็หลายหลาย หมากมัน โอ้วิวกำลังขึ้น ขึ้นจากต้นนั่นเราไต่ไม่ใช่ต้นนี้ นี่ ไอ้นี่แต่ว่าเขาขึ้นไปเขาก็เหยียบตามคอตามตะคอที่เขาตอกไว้ <coughs> มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินหมักตาลนำกันเด้อ ใครว่างก็มากินหมักตาลนำกันทุกคนเลย ระวังก้านมันเกาะผ้า ตอนนี้พอน้องบิวมันก็กำลังขึ้น โอ้ หมากมันหลายคักเลยพี่น้องเลย อืมตอนนี้ กำลังสิ ขึ้นไปฮอดแล้วกำลังสิเอา ตั้งแต่ว่ารอบนี้มันบ่อยากค่อยดกพี่น้อง มีหลายมีหลายอันนั้นอยู่แต่มันบ่ดกเนาะ มีหลายอัน แซงแต่ว่ามันบ่ดกหมากมันหลายอยู่แต่ว่าแซงมันแซงน้อยแซงบ่ใหญ่ว่าซั่นซะ นี่นี่พ่อน้องบิวเพิ่นค่ะ อัน กำลังสิมัด เอาเป็นแซงเป็นแซงแล้วพี่น้อง บ่ว่าอยากทิ่มลงมาเนาะทิ่มลงมาแล้วมันสิแตกมันสิแตกข้างในมันสิ มันสินูมมันสิช้ำมันสิ เน่าก่อน
เอาลงมาเลยเนาะ
เอาลงรถ ตัวใดมันตัวใดมันอันนั้นแล้วเอาลงรถ ถ้าตัวใดชิตัวใดมันอยากอ่อนๆเท่ากับบ่เอาลงก็ได้เพราะว่า เพราะว่าอันแถวเนี่ยมันใกล้อยู่แล้วเฮาก็บ่ได้เฮาจะเอาลงมันก็ขึ้นง่ายลงง่ายอยู่ เอาตัวมันพอดีพอดีลงมา ตัวใดอ่อนหลายเฮาก็จงไว้ก่อนมันกินอีกรอบหน้า กำลังมัด ตอนนี้ก็กำลังทำการมัด หมากมันก็หลายสมควรเลยทุกคนเลย ปีนี้ลูกตาลดกดกเนาะ พอน้องเบลเพิ่นมัดทีละหลายๆแสงหลายๆผู้อ่ะเนาะ จึงค่อยเอาลงพร้อมกันเลย นี่ โอ้ มัดมันก็อยากมัดยากในจังหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย เพราะมันต้องได้มันต้องได้ เดมือลงมาใส่ตัวมันหย่อนลงมาพี่เนาะจึงมัดได้ เอาบัดนี้ก็ทำการตัด
งอน่ะจะว่าสิรุดน้ำออกเด้อเด้อย่ำย่ำย่ำงอนี่รุดน้ำนี่
ยังอีกละยังเบิดเท่านี้บ่ เบิดตัวมัดแล้วบ่ หย่อนลงมาเลย นี่ ลงมาแล้วพี่น้องเลย โอ้ หลายแสง โอ้โห
เอามาเอาเลยบ่
มาเลยมาแก้มาแก้ โอ้ พอดีพอดีรอบนี้
ว้าว สมมติจะไหววิ่งเงินนั่นมาแพ้
ดี แกะเลย
แกะทางหนุ่มก่อน
เอาทางหน้าหมัดเลย
บ่มันฉัน กระรับอยู่ในกำอยู่ในมือนี่ผู้ที่กำเลยนี่
ลงมาอีกแล้ว หันลงมาในแซงหนึ่งโอ้โห อืม ลงมาอีกแล้วแซงหนึ่ง
ลงมาลงมา ลงมาเลย
อืม อืม อือหือ ลงมาอีกแล้วสามแล้ว อืมลงมาเลยลงมาเลย
มาพี่ก่อน
โอ้โหไอ้แซงใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
เฮ้ยมาพี่ก่อน บ้าว่าเขาลงมาเลย
แซงใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปึ๊บ อือหือ นี่ มามาทุกคนมา แจวเลย นี่ขน นี่
เอาไป
อืม อืม กำลังสิลงมาแล้ว อืมเดี๋ยวลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่ นี่ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออมึงเอาแล้วกูนั่งได้บันมึง
มาเอาอีกต้นที่สองทุกคนเลย กำลังหมัดหมากมันนี่โอ้ หลายคักสุดยอดเลยว่ะ โอ้ หลายคักเลยทุกคนเลย ฮะตอนนี้กำลังแกะ
ใส่ท้องแพงเอามาจ้ะ
โอ้ ได้มากหลายเลยเนาะมีปุ่ม
เขาก็ได้สองแพงนี่
อืม
หนึ่งบาท ออกยังนอกนี่ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ย่อนลงมาเลยเนาะ บ่าวตายกระทาหาบเอาไปลงเลย นี่หย่อนลงมาแล้ว นี่ มาเบิ่งไกลๆกันเลยไปลงเลย ว้าว บ่าวตายมาแกะไปลงเลย มีหนึ่งสองสามสี่ มีสี่แทงปรุงเลย บ่าวตายแกะเสือกออกก่อน แกะเสือกออกก่อนเนาะ แกะออกมาแล้ว ถ้าเราโยนลงมามันก็สิแตกเลยก็เลยต้องใส่เสือก มาเป็นแสงเป็นแสงเลยปรุงเลย นี่ กำลังปลด กำลังแกะเอา แตะสี่แสงเอาลงมาบาทเดียวเลยปรุงเลย
ไปดึกขึ้น
ไป สุดยอดเลยปรุง
พี่น้องสวัสดีเลยสวัสดี เอฟ ซี เพื่อสุภูสุคนเนาะ มาบักตาลกับพี่น้องเลยมื้อนี้กะ นี่
แท่งใหญ่ๆเลยปรุงเลย สุดยอด
กล้วยใหญ่เลย
สุดยอดเนาะบ่าวตาย นี่ที่เฮา เอาลงมา ก็ได้หลายเติบเลยเนาะบ่าวตาย ถือว่าสุดยอดเลย สิพาไปขายพาไปกินกะ บ่อึดบ่รวยใครอยากกินติดต่อมาได้เลย นี่ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้อะ ถือว่าดีเยอะเติบลงเลย นี่ ได้หลายเติบ มาจัดเลี้ยงกันก่อน จะเอาไว้ขายเอาไว้กินกะ เหลือเหลือกินเหลือขายไปเลย อู้ ใครอยากกินติดต่อมาได้เลย
เอาไว้ก่อน
สุดยอด ตอนนี้ก็ได้ย้อนลงมาอีกแล้วลุงเลย ลุงเห็นบ่ เขาได้ย้อนลงมาอีกแล้วเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิใหญ่บ่คือ บ่าวตายกำลังเอามาแกะดู นี่ ยอดเลย นี่ เครือใหญ่เครือน้อยลงเลย สุดยอดสุดยอด หน่อยกำลังพอดีกินไปลงเลย
ได้เลย
ตอนนี้บ่าวตายกะสีผ้าเบิ่งก่อนไปลงเลย นี่ ลองพาเบิ่งก่อน ว่า มันหน่วยแก่หรือหน่วยอ่อนหรือพอดีกินปรุง บ่าวตายลองผ่าเบิ่งก่อนปรุงเลย ตัวสุดยอด ได้เยอะเติบปรุงเลย ให้บ่าวตายพายเบิ่งกัน หนึ่งสองสาม ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่ง ว้าว ขาวจั๊วะเลยปรุงเลย ว้าว สุดยอด
นี่ ปึ๊บ
มาเบิ่งไกลๆปรุงเลย
ปึ๊บ
อึ๊บ ว้าย บ่เป็นหยังนี่ ให้บ่าวตายจิ้มให้เบิ่งปรุง
นี่ นี่
สุดยอด
นี่
ขาวจั่วเลยเนาะบ่ตาย
ดีพอดีอ่อนๆ
เบิ่งสิให้กรรมการชิมเบิ่งก่อนพ่อลุงเอ้ย ว่าสิพอดีกินหรือแก่ สิอ่อนหรือแก่เนาะ
อ่อนได้ครับ ดูอ่อนได้ครับ ตัวแก่มันเก็บสีขาวตัว มันเป็นขาว
ให้บ่าวตายชิมให้เบิ่งก่อน แกะกาบข้างนอกก่อน จะหน่อยกรรมกรรมการบิ๊กบูมสิมาชิมเบิ่งเนาะบ่ตาย <laughs> ให้กรรมการบิ๊กบูมมาชิมเบิ่งก่อนปรุงให้ว่า สิหวานคักบ่
จึ๊บจื้อ อย่าไปจำมันอย่างนี้
ไปนี่แม่น้องบิ๊กบูม อืม
อืม
ว้า
อืมอืม
ว ขาวจั๊วขาวจั๊ว
อืม
ขาวจั๊วๆเลยปรุงเลย สุดยอด สุดยอดเนาะว่าตาย
อ่อนใสๆหวานหวาน
แม่น เอากะทั้งเรือนี่ถ้าเอากินบ่เบิดกะสิพาไปขายเนาะบ่ตายเนาะ
อืม
หาไปขายตามบ้าน เดี๋ยวนี้ตะกี้ถุงละสิบพันเดี๋ยวนี้ถุงละสามพันเลยเนาะบ่ตาย ได้ประมาณ เท่าไหร่ บ่หลายปะลุงเอ้ยน้อยหนึ่งสามพัน อืมน้ำแตกจั่วบ่บ่ตาย
อืม ครับ
แตกจั่วเลยเนาะน้ำอ่ะ อืม เอาเบิ่งอีก ตอนนี้ค่ะเอาลงมาอีกแล้วปะลุงเอ้ยปูเครือบักใหญ่หนึ่ง ปูนะ เครือใหญ่เติบปะลุงเอ้ย หย่อนลงมาแล้ว นี่ ว้าย <laughs> โอ้โห
เอา
ถือว่าเครือใหญ่เติบเนาะ
เอา
ถือว่าเครือใหญ่เติบเนาะบ่ตาย สุดยอดสุดยอด อลังงานสร้างเลยปรุงเลย แจ๋ว
ขนบิ๊กบูมขน
น้องวิภูมิขนไปกับลุงเลย ขนไปเมียนเนาะ นี่
ยังหลายบ่เล่น
อืม ตอนนี้กะ ทดลองเบิ่งลูกที่สองอีก ลูกแรกยังบ่ฮู้รสชาติปรุงเลย มาต่อลูกที่สอง
นี่ ยอม
สุดยอด ขาวๆโป๊ะๆเลย
ตาลขาวๆเลย
สุดยอด
นี่ แจ๋ว นี่พี่น้อง
ของ
หลายคัก
สุดยอด
ยอด
คักลีปรุงเลย
ของอันยะ
แม่น ถ้ากินเบิดนี่ท้องแตกเลยเราต้องแบ่งไปขายอีกเนาะบ่ตาย
ใครอยากได้
ติดต่อมาเลย
สั่งมาเลยติดต่อมาเลย
ติดต่อมาทางช่องบ่าวตายเลยลุงเอ้ย
หลายขักตามพี่น้องเอ้ยมานี่ แจ๋วเลย
ถ้าอยู่ใกล้ๆเลยสิไปส่งถึงมือเลย
เรื่องอ่อนเรื่องหยังนี่มาเบิ่งเบิ่งเอาใกล้ๆรถ
อืม ถือว่าสุดยอด
ดูว่าสุดยอดนี่
อืม ของแท้เลยเนาะบ่าวตาย
นี่
งามๆเลยขาวๆจั๊ว
นี่ตาใหญ่ๆนี่เลย
ๆตาใหญ่เนาะ อืม สุดยอด เอากะ สิแบ่งไปขายอีกเนาะบ่าวตาย แบ่งไปขาย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
แมน
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
รับส่งซ่องบ่าวตาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตายนี่เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปก่อน สำนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง